เหลือเรือเป็นสิบลำก็ไม่มีความหมาย ถ้าตาสุดท้ายกำลังจะโดนลุกจน และนี่ก็คือหมากกลในวันนี้ เพื่อนๆคิดว่าหมากฝ่ายขาวหรือฝ่ายดำเนี่ย ใครเป็นต่อเป็นรอง ลองคอมเมนต์มาทีนะ ในตาเดินต่อไปอ่ะหมากฝ่ายสีขาวเป็นฝ่ายเดินก่อนนะ ให้เดินก่อนด้วย เพราะว่าแบบหมากมันเหลือน้อยไง สีดำมันมีเรือแบบโคตรเยอะจริงๆอยากจะใส่ให้มันเยอะกว่านี้นะ เพื่อให้มันแบบมีความอลังการไงฮะ แต่ว่า โอ้จริงๆอันนี้มันก็ผิดผิดกติกานะแต่ว่าคือหมากดำก็พกเรือมาเยอะไม่มีอะไรหรอกนะเอาเอาเป็นว่าสีขาวเดินก่อนจะแก้ยังไงดีถ้าเกิดเจอในสถานการณ์นี้คือใบ้ไปนิดนึงนะครับ เห็นเขาบอกว่าตำนานของของหมากรูปทรงนี้นะ คือมันเป็นเกมที่เคยเกิดขึ้นจริงนะ แต่ว่าไอ้ไอ้ตัวเรือเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้ คือเรือกรุ๊ปเนี้ยไม่มีอยู่จริงนะ เนี่ยก็จะมีแค่สองลำนะ ก็คือมีตัวนี้กับตัวนี้เฉยๆนะอ่ะเพื่อนๆคิดออกแล้วก็ลองคอมเมนต์ด้านล่างนะ แต่ว่าถ้าเกิดคิดไม่ออกเนี่ยมา นั่งคิดกันก่อนแล้วเดี๋ยวมาดูเฉลยกัน วิธีการที่ถูกต้องเนี่ยก็คือเพื่อนๆต้องต้องมองจุดนี้ก่อนครับว่า เนี่ยมันกันขุนดำหมดแล้วทุกทางถูกต้องไหมอ่ะเพราะงั้นเนี่ยไอเดียต่อไปเนี่ยหลายคนบอกว่าเดินม้าเนี่ยมาลุกตรงนี้เลย อันนี้ขี้โกงไม่ได้ หรือจะเดินม้าสองทีเนี่ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคือถ้ามาเดินมัวแต่เดินม้าสองทงสองทีเนี่ยเขาก็ม้ากินตัดนี่นู่นนี่เนี่ยมันจะทำให้คุณอ่ะอาจจะเดินค่อนข้างยากคือมันมันไม่เป็นทีเดินไงคือที่จะบอกนะถ้าจะเป็นทีเดินจริงๆอ่ะแล้ว เป็นตาเดินที่ค่อนข้างบังคับเนี่ยผมแนะนำว่าเดินเรือนะอันเนี้ยจะเหมาะแล้วก็ make sense ที่สุดนะ สำหรับการเดินเรือตรงนี้ไอเดียมันก็คือมันก็ง่ายๆนะมัน simple มากก็คือว่าต้องการเอาเรือเข้าไปลุกจนใช่ไหมฮะ พอจะเอาเรือเข้าไปลุกจนเนี่ยถ้าเกิดสีดำเดินเบี้ยมาเราก็จะเอาเรือกินลุกจนอ่า ก็ไม่ได้สีดำก็เลยต้องนี่ครับใช้ม้ากินนะแต่เดี๋ยวก่อนครับ ถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะถ้าเกิดว่าคุณถอยโคนใช่ไหมขุนเขาจะออกนะเอาโคนกินม้าก็ไม่ต้องพูดถึงนะเรืออีกสิบลำรออยู่นะเพราะงั้นเนี่ยเราเอาเรือลุกอย่างนี้เอาเรือให้กินฟรีเลยนะการให้กินฟรีบางครั้งก็เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ นี่ครับเราก็ถอยโคนเข้ามาลุกจนนะ ผมไม่แน่ใจว่ารูปกลนี้ชื่อว่าอะไรนะคือลืมไปแล้วจริงๆมันมีมันมีชื่อเรียกอยู่แต่ ลืมไปแล้วเหมือนกันต้องขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะสำหรับในคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะเกี่ยวกับสาระดีๆเกี่ยวกับหมากรุกไทยก็อย่าลืมแอดไลน์แอดหมากรุกไทยด้านล่างนี้เข้ามาได้นะแล้วถ้าเพื่อนๆอยากเรียนหมากรุกไทยเนี่ยก็สามารถเรียนฟรีหรือว่าเรียนในคอร์สเรียนก็ได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน